เอาแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยเรารับชมมาด้วยครับวันนี้อยู่กับเกมดรีมลีกซ็อกเกอร์2016นะครับวันนี้ ครับผม ทีมแรกที่ได้เขียนนะครับผมคือสุพรรณบุรีอ้าวอะไรเนี่ย คืออัดแล้วมันแหลกๆคือไม่อยากอัดด้วยซ้ำนะ เฮ้ยมันเหมาะกับเล่นตอนคืนนะครับผมโอเคครับเบล ลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0นะครับสุพรรณบุรี ครับเข้าไปแล้วครับ1-0จากกาเลตเบล ดูครับ จากจังหวะต่อบอลนะครับผม ดูครับผม จากเทอรี่นะครับกองหลังนะครับ เป็นกองหน้าเฉยเลยนะครับผมกาเลตเบลว่าปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมกาเลตเบลก็ มาครับผมแล้วก็อ้อมวิ่งไปด้านหลังครับผม แล้วก็ยิงครับไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ1-0 เลวานซอฟกี้แย่งบอลได้แล้วครับผม โอ้โดนเสียบนะครับผม ก็อ้าววิ่งเลยบอลฟักยู ออกแล้วครับผม ออกมาแล้วผม ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม โอเคครับผมมาแล้วผม มาแล้วส่งให้นี่เปิดเข้ากลางมาลูกนี้ติดครับเปิดติดเปิดเบาไปหน่อยครับผม โอ้ มันเลี้ยงจนมันเลี้ยงออกนะครับผม โอเคโอ้ส่งเบาไปนะเทอรี่ครับผม เดี๋ยวผม ก็มาเนี้ยผมว้าวใจะเย็นโอเคโอเคอะไรวะเนี่ย โอเคครับอ้าว อะไรวะ โอเคครับผมอะไรครับผม โอเคครับผม โอ้เลวานซอฟกี้ครับผม ส่งติดอ้าวไม่ได้ส่งติดครับเลี้ยงติดโอ้ยเบลก็วิ่งเลยบอล อันนี้ครับจะทำไงดีพวกเพิ่งตื่นนะครับผม ไล่เอ่ย วิ่งเลยบอลกัน 4-5 คนโอ้โหอันนี้ก็วิ่งเลยบอลครับผมโอเคครับได้แล้วครับผม เปิดขึ้นหน้าไปครับผม ส่งให้เลฟซอฟกี้ครับผม เลฟซอฟกี้เลี้ยงดุยดุยลุยเข้ามาลูกนี้โดนเสียบ ไม่ฟาวครับเสียบเข้าบอล โอเคครับผมเสียบบ้างครับ โอเคครับไม่ฟาว ไม่ฟาวแต่เข้าทางเขาครับผม ก็เขาได้เปรียบเช่นเคย เรามงครับมงเบาไป เคฟส่งให้แฟมิล่าแฟมิล่าส่งให้เลวานซอฟกี้เลวานซอฟกี้หลุดเดียวเดียวลูกนี้ยิงเรียบร้อยกับ2-0จากเลวานซอฟกี้สุพรรณบุรีขึ้นนำแล้วครับผม2-0ดูจากจังหวะ replay ครับผมทำงานประสานกันเป็นทีมมากครับผมดูครับ จาก คนนู้นครับกันเบลส่งให้ แฟมิเลียนะผมเลวันดอฟสกี้ก็มาครับผมแล้วก็เห็นบอลนะครับ หลังเห็นบอลนะครับแล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็ว speed สูงนะครับผม แล้วก็หลุดเดียวไปครับผม แล้วก็ ยิงด้วยขวาลูกนี้ผ่านผู้รักษาประตูไปเรียบร้อยครับผม ก็โอเคครับผม โอเคครับผม ก็นี่ครับเลวานดอฟสกี้ เอาอีกแล้วครับผม จะไปไหนครับจะไปไหมจะได้ประตูที่2ไหมเรียบร้อยครับผมประตูที่2ของเลวานดอฟสกี้สุพรรณบุรีนำ 3-0ได้บุกแป๊บเดียวครับผม
Great stuff.
นี่ไม่ใช่ ของมันนะได้บอลแป๊บเดียวครับผม เนี่ยได้บอลจากเดี๋ยว stop เนี่ยได้บอลจากครึ่งสนามแป๊บเดียวนะครับผม เลวานดอฟสกี้ก็ตัดบอลมาได้ครับแล้วก็เลี้ยงเลยนะครับผมเลี้ยงไปเลยนะครับผม
โรงพยาบาลพระห้าเผื่อ
โอเคนะครับผม เนี่ยครับผม ดูกันเลย เนี่ยครับ เลี้ยงดุยๆอีกแล้วนะครับผม ก็ใช้เท้าขวาสลับกับเท้าซ้ายเลี้ยงนะครับผมเป็นสไตล์นะครับผมแล้วก็
เราอยากจะกิน
ยิงนะครับเข้าตรงเสาแรกนะครับผมเสาไกลเลยนะครับเสาสองนี่หว่า ยิงเข้าเสาสอง
It's just one after the other.
เลยนะครับผมสุพรรณบุรีครับหมดครึ่งแรกนำ 3-0 ยิงโดยกาเรตเบล เลวานดอฟสกี้2ลูกนะครับผม ก็เรามาเริ่มเล่นกันต่อเลยนะครับผม ก็โอเคครับเลวานดอฟสกี้ ส่งให้กาเรตเบลโอ้โหกาเรตเบล speed เหนือดีจริงๆครับผม ยิง corner kick ครับผม กาเรตเบลเปิด ลูกนี้ครับผม วิ่ง
That's a really dangerous cross.
ยิงยิง โอ้โห
Gets it to safety.
คุณหมอครับผมขอไปเลยไปฟรีนะครับผม เดี๋ยวส่งให้เลวานดอฟสกี้โอ้ยเลวานดอฟสกี้อะไรของ
Here's a
นะฮะเลวานดอฟสกี้ ผมเล่นภาคโกงนะครับผม คือโหลดใน4399นะครับผมแล้วผมอ้าวฉีดให้
Need to defend well here.
ฉีดให้นี่ ให้นี่
Out wide then.
อ๋อ
He showed a bit too much to the opposition there.
สไลด์ได้อยู่ครับผม โอเค
Well intercepted.
อ้าว ทำไมเนี่ย โอ้
It's whipped into the box.
ย
Passed inside.
ปืนมงโอเคครับผมยังรอดครับผม โอเคครับผมอ้าวกาเรตเบลไปไหนอะ เฮ้ยสงสัยกาเรตเบลไม่ไปช่วยด้านหลัง นะครับผม โอเคครับผม โอเคโอเค โอเคเปิดติดเห็นเปิดติดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอ้ดี
Oh, and dispossessed there.
ลาไปรับเลย วาลีนะวาลีสีทหารนะผมใช่ แล้วผมฟรีครับผ
Tackled by Terry.
ม โอเค
Oh, that could be painful.
ฟรีคิกครับผม
Let's have a look at that one again.
ฟรีคิกคือจังหวะเตะฟรีของผู้เล่นนะครับที่ทำการฟาวล์กันนะครับผม นะครับผมนี่ครับ นะครับผมฮึบไอ้นี่วิ่งมาครับผมไอ้นี่ครับ ส่งบอลไปแล้วครับ อ้าวเดี๋ยว นี่ครับปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คอยู่สุพรรณ อย่างฮาผมบอกเลย ปีเตอร์เช็คอยู่สุพรรณ โคตรฮานะครับ
No cards yet from the referee.
จริงๆนะระดับนี้ผมไม่ยิงนะผมส่งนะแล้วจะบ้ายิงนะผมโอเคครับผมเปิดลูกนี้แล้วไปซอฟกี้
It's the header in.
มงเรียบ
Not the best header there.
อะไรเอ่ย นึก ว่าเรียบร้อย
Let's see how close that one was to going in.
ไปแล้วนะครับผม ดูครับ เดี๋ยวดู replay ดู replay อ้าวช้าๆดิออนคิว ครับดู replay ครับผมบอลนะครับผม นึกว่าหม่งเข้าฮึบ ส่งมาฮึบส่งมาไอ้นี่รับบอลได้ครับผมไอ้นี่ก็จะวิ่งเข้ามาครับผม ฮึบ ฮึบ ไอ้นี่ก็มาครับผม ฮึบ ฮึบ เปิดเข้าไปครับผม เอาเปิดเข้าไปลูกนี้เลวานดอฟสกี้โมง โอ้เฉียดเสาไป นี่เดียวจริงๆครับผม โอ้ โกโก โกนะครับผม อ้าว โอ้นะครับผม
She's alone, an empty phone on the wall.
โคตรน่ารัก อ้าว
Waves play on, advantage given.
อ้าว เฮ้ยแม่งวิ่งผ่านบอลมันวิ่งผ่านบอลโอ้เช็ค
Now that was
โคตรหนึบครับผม
Can it there
ออฟไซด์ครับล้ำหน้านั่นเอง เดี๋ยวเช็คอย่างหนึบ โอเค เดี๋ยวใจเย็น เช็คอย่างหนึบเช็ค เงี้ยกับตันทีมาผมเทอรี่วิ่งไปไหนไปลูกนะ นี่เอ้าชนเสาดีกว่าโห นี่ถ้าเข้ากรอบก็เหมือนเดิม ออฟไซด์ ล้ำหน้านะผม เช็คเปิดลูกนี้ครับ ไม่เปิดส่งธรรมดา นะครับผม
Terry.
จอห์นเทอรี่นะครับผมเลฟซอฟกี้กาเลตเบ ล
Lewandowski on the ball.
โอเคครับผมกาเลตเบลมาแล้วกาเลตเบลมาแล้วกาเลตเบลมาแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ4-0กาเลตเบลยิงให้สุพรรณบุรีขึ้นนำไปแล้วครับผมจังหวะนี้ดูภาพช้าอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมมาดูกันเลย เนี่ยโอ้ยสูงแป๊บนะครับผมเนี่ยครับผม นี่ครับหลังจากนะครับลูกบอลนะฮะ ที่ส่งมาทางเลวานดอฟสกี้นะฮะรู้สึกว่าส่งรถดักด้วยนะครับผมโอเคครับ นะครับส่งมาไอ้นี่ก็พยายามมาแย่งบอลฮะแต่การเบลถึงบอลก่อนนะครับผมอยู่ตั้งไกลมันจะถึงก่อนได้ไงวะ การเบลก็เลี้ยงอยู่ลุยเข้ามานะครับ10 นาทีแล้วแป๊บเดียวโอ้อัดแป๊บเดียวจริงนะเนี่ย นะท่านผู้ชมโอเคครับผม ดูครับนี่ครับเลี้ยงลุยลุยเข้ามาลูกนี้นะครับผม ก็มาแล้วครับผมยิงลูกนี้เรียบเลยครับผม เนี่ยครับผม
He keeps adding to his team's tally.
เลวานด อฟสกี้นะครับ ผมเลวานดอฟสกี้ลูกนี้ตัดบอลได้อีกแล้วครับผมโอ้จะทำประตูครับผมแต่ไม่ได้ลูกนี้ส่งเข้าทางเราอ้าวแล้วก็
Coming around.
เอ้ยนะฮะโอเคครับเราตัดบอลได้อีกแล้วครับกาเรตเบล
Final whistle.
full time ก็หมดเวลาการแข่งขันนะสุพรรณบุรี
Quality attacking football on display.
ชนะไป 4-0นะครับผมจากลูกยิงของเลวานดอฟสกี้2ลูกนะครับและกาเรตเบล2ลูกยิงนั่นเอง
A real captain's performance today.
นะครับอันนี้ครับ Man of the Match
Exactly what the manager wanted.
นะครับวันนี้ ก็เลวานดอฟสกี้นั่นเอง นะครับผม 4-0 ถล่มนะครับผม win match นะได้ 10 เหรียญ
Feeling two things twice.
4เหรียญ clean sheet 2เหรียญ
I cried as she called them all.
รวมกันนะ16เหรียญครับผม ก็โบนัส30นะจากดูคลิปวิดีโอ ช่างแม่งครับ โอเคเราอยู่ที่2ของตารางนะครับผมถ้านี้แพ้หรือเสมอนะครับเราชนะนะครับผมก็เราจะขึ้นเป็นที่1ของลีกเลย ครับผม ไปครับผม เนี่ย จากผมอยู่อันดับ5นะ ขึ้นมาเป็นที่2เรื่องของนี้ เรามาดูผลการแข่งขัน ของ เนี่ยชนะ 1-0 โอเคครับผม
An empty phone on the wall.
เล่น 4ชนะ4นะครับผมโนรา นะครับอะคาเดมี่
I look
ไม่ขับนะครับผม ฟุตบอลสเตเดียมนะครับผม ยัง ผมเอาละครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ขอตัวลาก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายชอบ แม่ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับทีนี้ขอตัวลาก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเรื่อง แม่น้องจามใส่ผมอ่ะจะติดไข้ ไม่มีอะไร เอาละครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเรากดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ